สวัสดีครับ ช่องบ่าวตุ้ย คนสว่างครับเมื่อนี้ จะไปขอนแก่น ก็เลยแวะซื้อของฝากจาก ไอ้ แม่น้ำเปาวอืม แม่น้ำเปาวอืม ข้างหลังนี่คือแม่น้ำเปาวอืม บ่าวตุ้ยไป จะไปขอนแก่น แต่ว่าจะไปงานขอนแก่น บ่าวตุ้ยก็เลยแวะ เวียนมาทั้ง เส้นลัดทั้งสมอบ่าวตุ้ยก็เลย เลยจะไปซื้อปลา ปลาส้มไปฝากไอ้ เข้าเจ้าครับอืม ซื้อไปไว้ฝากลูกฝากเมียนำ เพราะว่ามันจะบ่ได้มาทางนี้อีกแล้วนะ เพิ่นว่าปลาแถวนี้มันแซ่บ บ่าวตุ้ยก็เลยจะไปซื้อจักเล็กจักน้อยอืมค่อยชมกัน ว่าปลาจะตัวใหญ่ส่ำใดนี่ละแหล่งเพิ่นหาปลาหาปูหาปลา อืมที่ชาวบ้านมีแพมีหยัง อืมเพิ่นก็หาปูหาปลาขายยามนั้น อืม อ่ะ ยามน้ำขึ้นบ่เป็นแบบนี้เลยครับยามน้ำขึ้นน้ำหลายครับ หลายมากๆเลย อืม น้ำตัวนี้หลายๆมากๆเลย คนจับปูจับปลาก็ได้หลายครับมือละตันว่าซั่นเพิ่นว่ามือละตันสองตันได้อยู่ ผู้ใดสนใจก็ มาชมเบิ่งครับมันก็สวยงามดีครับมันเป็น ประเพณีพื้นบ้านเฮานะเป็นตึกสะดุ้งว่านแห อืม ครับเป็นธรรมดา ของชาวบ้านคนแถบใกล้แม่น้ำอืม บ่าวตุ้ยกับคนน้ำโขง อืม ก็ บ่เคยลงหากินดอกน้ำโขงแต่ก็พูดถึงก็ ก็อยากลงอยู่ แต่หันย้านบ่ตุ้ยย้านน้ำลึกบ่ตุ้ยบ่สู้อืม แพหลายยามน่ะแพหลายครับยามน่ะ เราก็ได้มาฮอดมาถึงกันแล้ว ซื้อปลาส้มไปฝากพี่น้อง ปลาส้มตัวนี้ใหญ่ มีปลาจอมปลาหยังพร้อมตัวนี้
ให้ปลาสม ปลา ตัวนี้แปดสิบตัวนี้เก้าสิบ
แปดสิบสองถุง ปลาเส้นก็มี บ่าวตุ้ยได้แวะมาทางนี้บ่าวตุ้ยก็ได้จะซื้อปลาส้มปลาจอม ไปฝากคนทางที่จะไปเยี่ยมไปยามเพิ่น ช่วงนี้ปลาอึดบ่ช่วงที่จังได
ค่ะเอฟค่ะ
อึดบ่
จ้ะ
ปลาแพง
แม่นค่ะ แพงแล้วก็แถมอีกอีกต่างหาก
อืม ได้ขายดีตัว
ก็ เรื่อยๆแหมค่ะ
อืม
ช่วงโควิดมานี่มันก็บ่ค่อยได้ขายของพอปานใด
แม่นอยู่ดอกบ่ว่าผู้ใด
จ้ะ
มันเป็นปลายังไงนี่ปลาช่อนบ่
ปลานวลจันทร์ค่ะพี่
ปลานวลจันทร์ ปลาหนึ่ง มีขายตลอดเส้นทางเส้นนี้ มีปลาสมปลาจอม ปลาลาบองแก้วบองมันเท่า แก้วบอง สมไข่ปลา บ่าวตุ้ยได้ซื้อปลาสองกิโลไปฝากพี่น้อง ทางขอนแก่นในห้างได้ล่ะ ฝากพ่อฝากแม่ทางขอนแก่น บ่าวตุ้ยไปละบัด ไปมันไปกันบัดเพราะว่าแดดร้อนซะเหลือเกินข้างนอก อากาศจากอุณหภูมิบ่าวตุ้ยยังบ่ได้เบิ่งเลย แต่กับแต่ก็จะร้อนจับเจือแหละครับจนแหมบ่าวตุ้ยจนอ่าแหมเบิด บ่าวตุ้ยก็เริ่มหิวข้าวแล้วบ่าวตุ้ยพาหากินข้าวบัด กินหยังน้อดีเนาะ ข้าวจานเดียวบ่ คือจังได๋เนาะ บ่าวตุ้ยก็บ่มักปานใดข้าวเจ้าบ่าวตุ้ยก็ <coughs> บ่าวตุ้ยพาไปกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ ว่าบ่าวตุ้ยกินข้าวกับอิหยังตอนพักเที่ยง อันนี้มันก็บ่เที่ยงแล้วมันบ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองแล้วบ่าวตุ้ยยังบ่ฮอดขอนแก่นอยู่ เลยแวะซื้อปูซื้อปลาฝากไอ้ แม่ฮัก เป็น มักกิน ยามเฮามาเพิ่นก็ให้ไส้กรอกเฮา ฝากไส้กรอกมาให้ ลูกให้เมียกิน ไปหาไหนให้ยามนั้น <coughs> กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บไส้กรอกครับ ก็เลยว่าบ่าวตุ้ยก็เลย ว่าจะ ได้ยินก็ไร ซื้อปลาส้มไปฝากเพิ่นกันนะบ่าวตุ้ยว่า ก็เลยแวะซื้อปลาส้มไป ปันเพิ่นกินนะ ครับได้มาถึงแล้ว
เบอร์โทรหาบ่พอว่ามันบ่บอก
จะได้มาถึงร้านน้องบุ๋ม
โอ้มันไล่สดมาตั้งไกลครับ
จะมากินข้าว
อะไรปากร้านไม่ถูก
ถึงคุณแม่แล้ว นี่สาวๆพร้อมครับนี่ใส่กรอก
แม่
สาวๆครับ
สาวบนไปห้างแม่หมายกองอันยะ
สาวครับ สาวแล้วหน่อย บ่าวตุ้ยก็ได้ฮอดได้ถึงร้านเก้บุ๋ม ลาบแซ่บ ปิดเรียบร้อยแล้ว
เออเห็นนั่น นั่นเขาอยู่หันหาหาบ่พอ
น้องสาวมัดหม่ำเองมื้อนี้
อันว่านมื้อคืนกระเป๋าตังค์อยู่นี่แหม่
สามีบ่อยู่
เพราะว่ากระเป๋าตังค์อยู่หายไปใส่
สามีลาป่วย
ไปใส่ บักอามันไปยืนที่โต๊ะหันมันเมื่อคืนมาให้ตังค์ไปนอนรีสอร์ทมันว่าซั่น
สามีลาป่วยได้นี่ เพิ่นเฮ็ดหม่ำครับวิธีเฮ็ดหม่ำครับ
นึกได้เอามาไว้ในถังน้ำแข็ง
มัดหม่ำ
ว้าวมาเปิดเอาเพราะว่ามันแก่ตัวไปหาที่เรา
เพิ่นมัดหม่ำ
แต่สาวเหลือหน่อยจ้า ไปย่างมามันเดี๋ยวเพิ่น
น้องฮักน้องฮัก น้องฮักยังงามคือเก่า
ดวงเขาก็ยังหนีไปเลย
เห็นแต่ขี้ไล่อยู่พุ่นนี่นี่
แกไปเห็นแต่กระเป๋ากระเป๋าไปในถังน้ำแข็งไง
สมัยบ้าวตุ้ยเป็นบ้าวแรกๆพุ่นนี่
ตั้งแต่เช้า
ขี้ไล่ขี้ไล่ดอกบ่เอาเพิ่น
ว่ากระเป๋าไปใส่ไปใส่หา
เพิ่นม่วนเพิ่นบ่เอาดอก
ของหน่อยก็เลยบ่เอา
อืม
ผู้สาวนี่สาวแท้
ร้านเปิด
ของน้อยก็เลยบ่เอา
ร้านเปิด
น้อยบ่ใหญ่ก็คือเก่าหั่นล่ะ
คนคนมันจะบาบาอยู่แล้ว
แล้วล่ะก็แล้ว
เอาไปที่ถังน้ำแข็งไปอยู่ในห้อง ใจสีสุ่มแล้วมันไปเปิดพร้อม
ได้มาฮอดมาถึงแล้วครับร้านเก้บุ๋ม ร้านเก้บุ๋มครับร้านเก้บุ๋ม เจ้าเก่าครับเจ้าเก่า บาตุยมาฮอดมาถึงแล้ว
ต้องเอ็นจีวี
ฮะ
ต้องเอ็นจีวี
มีคนขายครับ แผนกขายครับ
เนี่ยขายคือลุงส้ม
ฮะ
เนี่ยขายคือลุงส้ม
เออแผนกขายก็นุ่งส้ม แซ่บคือเก่าครับหม่ำมัน วันต่อวันครับ
ตัวตนเป็นคนขาย
สด เออ สดครับมีหม่ำ ตับมีหม่ำเนื้อหมูเนื้องัวมีหมดครับ หม่ำครับว่าหม่ำครับ
เรียกว่ากันมาเง่า
นะ โอ้มันมี
เง่าได้
คอสันคอยาวด้วยครับ
ไปเง่าเป็นร้อยแล้วนี่
ตัวนี้ยาวครับตัวนี้ยาว
นี่เง่าเป็นร้อยเอาท้าย
ครับยาวครับ ได้แล้วครับเขาได้แล้ว ผัดกะเพราจานเดียว เอาบาดนี้บ่าวตุ้ยได้กินข้าวกินน้ำอิ่มมาได้บาดนี้ บ่าวตุ้ยจะพามาหมองเบิ่งหมองเฮ็ดงานเลย บ่าวตุ้ยเฮ็ดงาน นี่ละแถวนี่ละบ่าวตุ้ยจะได้เอ็ดลงรถ อืมงานบ่าวตุ้ยคือเอ็ดลงรถ ยกโค้งมุ่งหลังคาให้เพิ่น บ่าวตุ้ยจะได้เอ็ดอยู่นี่ละ บ่าวตุ้ยก็ ขอ บ่าวตุ้ยก็ขอจบคลิปนี่ไว้เพียงส่ำนี้ ก็ฝากให้พี่น้องกด ติดตามและกดแชร์กดไลค์ให้บ่าวตุ้ย คนสว่างนำเลยนะครับ สวัสดีครับ